สวัสดีครับวันนี้ผมพา ทุกท่านมา เยี่ยมชมผู้สนับสนุนรายการของผมนะครับที่นี่คือ ล้านรามนะครับเป็นร้านที่จำหน่ายผ้าขนหนูร้านนี้เนี่ยเป็นร้านที่เรียกว่าสาขาที่1สาขาที่1เนี่ยจะตั้งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสตรีนครสวรรค์นะครับแล้วก็จากแยกเดชาตรงเข้ามานะครับร้านเนี่ยจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณออกมาจากโซนของ ตลาดนะครับร้านนี้ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือซึ่งอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสตรีนครสวรรค์อีกหนึ่งผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับที่วันนี้ พาคุณ ผู้ชมมารู้จักกันนะครับกับล้านรามมาดูซิว่าที่นี่มีสินค้ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพ้นจากหน้าฝนไปแล้วนะครับพ้นจากหน้าฝนก็จะเข้าสู่ช่วงของฤดูหนาวเพราะฉะนั้นเนี่ย ฤดูหนาวนะครับหลายคนก็คงจะต้องรู้สึกว่าถ้าเรานอนนะครับมีแอร์เย็นๆก็ควรจะต้องมีผ้าห่มบ้างมิฉะนั้นเนี่ยอาจจะทำให้เราไม่สบายได้ง่ายขึ้นวันนี้มาที่ร้านก็เจอกับพนักงานคนสวยของที่ร้านเลยนะครับอยู่ด้วยกันนี่คนสวยยิ้มกิ่มเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องนุชค่ะ
ชื่อน้องนุชนะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
ให้นุชพาเที่ยวนิดหนึ่งในกับดูในร้าน รามเนี่ยเป็นร้านที่จำหน่ายผ้าขนหนู
ใช่ค่ะ ทั้งราคาปลีกทั้งราคาส่งค่ะ มีด้วยกันคือทุกอย่างถ้าซื้อตั้งแต่6ผืนขึ้นไปร้านเราจะจำหน่ายเป็นราคาส่งทั้งหมดเลยค่ะ
แต่ที่ร้านนอกจากสาขาหนึ่งก็ยังมีสาขาสอง
ใช่ค่ะ ยังมีสาขา2อยู่ที่หลังโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ค่ะ
หลังโรงพยาบาลประชารักษ์นะครับสาขาหนึ่งก็อยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนสตรีนะครับ
ใช่ หน้าโรงเรียนสตรีค่ะ ใช่ค่ะ
สมมติว่าคนที่จะมาซื้อของที่ร้านเนี่ย ส่วนใหญ่ที่มาซื้อกันบ่อยๆเนี่ยจะเป็นผ้าแบบไหนครับ
ส่วนมากจะเป็นผ้าคือไซส์24ใหญ่ซี่27ก็คือจะเป็นผ้ารับไหว้งานแต่งงานงานบวช
อ๋อผ้าแบบนี้จะใช้สำหรับงานรับไหว้งานแต่งงาน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นแจกของชำร่วยแล้วก็ร้านเราจะมีผ้าลิขสิทธิ์คือตัวนี้คือของเราจะเป็นลิขสิทธิ์ของแท้ราคาจำหน่ายคือตามราคามาตรฐานน่ะค่ะแล้วก็จะมีเนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็นผ้าไซส์27เป็นผ้าไทยซับน้ำดีค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็
พวกนี้จะเป็นผ้าขนหนู
ใช่ค่ะเป็นผ้าขนหนูเป็นผ้าไทยค่ะ
ผ้าไทย
ใช่ค่ะ
ผ้าไทยกับผ้าต่างประเทศมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ผ้าไทยคือจะซับน้ำดีแต่ถ้าเป็นผ้าจีนจะไม่ค่อยซับน้ำเท่าไรค่ะใช่ค่ะ
ไม่ค่อยซับน้ำ
แล้วเราจะจัดจำหน่ายคือมียี่ห้อซับน้ำดีสีไม่ตก ซับน้ำดีคือเรารับประกันทุกอย่าง
ก็ถือว่าผ้าที่นี่เป็นผ้าที่มีคุณภาพด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีตัวผ้านาโนคือผ้าแนะนำตัวนี้คือจะไม่ใช่ผ้าขนหนูมันจะไม่เป็นผลเหมาะสำหรับเด็กอ่อนหรือว่าคนที่แพ้ ขนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเป็นผ้าแบบนาโนแล้วก็ทันสมัยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
มีทุกไซส์ค่ะแล้วก็รวมถึงยังมีผ้าปูที่นอน
ผ้าปูที่นอนมีเป็นแบบไหนบ้างครับ
ผ้าปูที่นอนตัวธรรมดาของเราจะมีเป็นยี่ห้อของไดมอนด์ค่ะแล้วก็ตามมาด้วยซาตินโตโต้โลตัส แล้วก็ซาตินของเราคือจะเป็นซาตินพรีเมียร์คือเนื้อดีรับประกันไม่มีรอยต่อแน่นอนค่ะ
ครับ
ราคา
บางทีเราอาจจะมองเห็นว่าเอ๊ะร้านขายผ้าห่มธรรมดาแต่ก็มีผ้าที่เป็นสินค้ายี่ห้อแบรนด์เนมด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ พูดถึงเรื่องของราคาแน่นอนก็ต้องถูกกว่า
ใช่
ตามห้างอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับ ผ้าที่นี่เนี่ยนอกจากเป็นผ้าปูที่นอนมีผ้าเช็ดตัว นะครับแล้วยังมีสินค้าตัวอื่น
ก็ มีผ้าห่มใช่ค่ะมีผ้าห่มผ้าห่มก็มีหลากหลายแบบค่ะมีผ้าห่มสำลีผ้าห่มนาโน แล้วก็ผ้านวม
ผ้าห่มนี่
ยี่ห้อต่าง
ช่วงหน้าหนาว
ๆใช่
น่าจะได้ใช้กันเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
มีตัวไหนที่แนะนำบ้างครับ
มีตัวแนะนำก็คือตัวนี้ก็ผืนละ100เหมาะสำหรับผ้ารับไหว้งานแต่งงานเหมือนกันค่ะคือเขาจะแจกบ่อยก็คือจะเป็นตัวนี้งานวันเด็กสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีราคาตั้งแต่100ประมาณนี้ขึ้นไปเริ่มต้นแล้วทุกอย่างจะเป็นราคาส่งหมดเลยค่ะ
อ๋อ เป็นราคาส่ง
ใช่
นอกจากที่ร้านเวลาราคาขายปลีกแล้วก็ยังมีราคาส่งด้วยเพราะฉะนั้นก็มีทั้งใครที่อยากจะซื้อของที่ร้านเพื่อไปขายต่อ
ใช่ ใช่
ก็ได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ
ถ้าเป็นอย่างเทศบาลอบตอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือเราจะจัดจำหน่ายถ้าสั่งเป็นร้อยอะไรอย่างงี้ก็จะมีราคาส่งอีกราคาหนึ่งค่ะมีเครดิตให้คือ จะจ่ายเงินเป็นเช็คหรือว่าอะไรอย่างงี้ก็คือได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะเป็นลูกค้าที่ร้านเนี่ยนอกจากจะซื้อไปใช้เองอย่างหน่วยงานราชการจะซื้อไปใช้
ไปแจกใช่
ในตามงบประมาณก็สามารถมาซื้อได้เหมือนกัน
ใช่ ได้ค่ะ
นะครับ แล้วก็เห็นบอกว่ามีผ้าตั้งแต่แบบเล็กๆเลยผืนเล็กๆเลย
ตั้งแต่เล็กๆคือเป็นโหลผืนเล็กๆผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดมือ
เป็นผ้าเช็ดหน้า ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดมือผ้ากิโล
ผ้ากิโลก็มีค่ะ ผ้ากิโลของเราจะเป็นผ้ามีตำหนิมาจากโรงงานแต่ไม่ใช่ผ้ามือสองนะคะ
ครับ
เป็นผ้ามีตำหนินิดนึง
เป็น มีตำหนินี่คือหมายถึงว่า
มันเปื้อนบ้างนิดๆหน่อยๆคือมีตำหนิมาจากโรงงานน่ะค่ะคือเปื้อนน้ำมันจากอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ซักออกค่ะซักออกใช่ค่ะกิโลละ250บาทค่ะ
แต่ซักออก ก็ถือว่าราคาก็ถูกลงมาเยอะ
ใช่ค่ะจะถูกกว่ากันเยอะ
นะคะ แล้วอย่างข้างบนที่เราเห็นเนี่ยโตโต้เป็นไงครับ
โตโต้ตัวนี้ของเราคือเป็นผ้านวมลายลิขสิทธิ์มีทั้งโตโต้ซาตินพรีเมียร์โลตัสทุกอย่างตอนนี้คือเราลดล้างสต็อกหมดเลยค่ะ
แล้วไซส์ไหนครับเนี่ยที่เห็นอยู่
ตัวนี้ด้านบนเป็น6ฟุตค่ะด้านหน้าจะเป็น3ฟุตครึ่งค่ะ
เป็น3 ฟุตครึ่งก็แล้วแต่ว่าขนาดเตียง
ใช่ค่ะแล้วแต่ขนาดเตียงค่ะ
นะคะ ขนาดเตียง เพราะเนี่ย เกิดว่าคุณอยากจะซื้อนะครับซื้อผ้าห่มซื้อผ้าขนหนูยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ก็ลองมาดูได้ที่ล้านรามนะครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนสตรีนครสวรรค์นี่เป็นสาขา1นะครับส่วนสาขา2เนี่ยก็จะอยู่ ด้านถนนมาตุลีอยู่หลังโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ด้านหน้าเนี่ยที่เห็นอยู่นะครับมีลาย เป็นโดเรมอนเป็นลายการ์ตูนน่าจะถูกใจสำหรับ หนูๆนะครับใครมีลูกเล็กๆเนี่ย ผมว่าเหมาะแน่นอนนะครับลองมาเลือกดู แล้วก็ยังมี อย่างลายแบบฟุตบอลก็มีเหมือนกันไหนดูซิทีมนี้ทีมอะไร โอ้หลายคนคงคุ้นนะครับนี่ลายลิเวอร์พูล นี่ก็มีลูกค้ากำลังมาเลือกซื้ออยู่เหมือนกันนะครับ อ่ะถามมนุษย์ที่ร้านตรงนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึง
ตั้งแต่7 โมงเช้าถึง2 ทุ่มค่ะ
7 โมงเช้าถึง2 ทุ่มมีวันหยุดไหมคะ
ใช่ค่ะทุกวันไม่มีวันหยุดค่ะ
ไม่มีวันหยุด
ค่ะ คำถามส่งท้ายของร้าน
อ่ะ
คือจะถามว่าร้านรามผ้าขนหนูสาขาที่1ตั้งอยู่ที่ไหนถ้าท่านใดตอบถูกให้โพสต์ลงในวิดีโอ YouTube นี้มีของรางวัลค่ะ
มีของรางวัลให้ด้วยก็คือช่วงท้ายเนี่ยนะครับที่ถามไปว่าร้านราม
มี
สาขาหนึ่งเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ตั้งอยู่ที่ไหน ค่ะ
เราจะมีของที่เป็นแบบ กิฟต์เซตเลยล่ะนะครับมีทั้งหมด3ชิ้น3รางวัลนี่ให้ดูกันเลยเนี่ย3ชิ้น3รางวัลเพราะฉะนั้นใครที่ตอบถูก3คนแรกนะครับถึงจะได้ของรางวัลนี้ไปอ่ะเดี๋ยวถามลูกค้าก่อน อ่ะน้องลองบอกพี่ซิว่าทำไมถึงตัดสินใจมาเลือกดูผ้าที่นี่ครับ
ร้านนี้สวยดีครับ
สวยดี
ครับ อ่า
มี
ลายสวยดี
ลายสวยดีปกติเคยมาซื้อก่อนไหม
ยังเลยครับ
ยัง แล้ววันนี้จะมาซื้อผ้าอะไรคะที่เห็นอยู่เป็นโดเรมอน
ครับผม
เป็นผ้า ขนหนู อ่ะวันนี้นะครับก็พา ผู้ชมมาเยี่ยมชมร้านรามนะครับเป็นผู้สนับสนุนรายการของเราแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับอาจจะมีเวลาก็จะพาไปเที่ยวที่ร้านรามสาขา2หลังโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์วันนี้ขอบคุณ น้องนุชด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดใครตอบ คำถามถูกก็มารับรางวัลที่ร้านได้เลย
มารับได้ที่ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ